การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในยุโรปกลางตอนปลาย ความหมายของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์คือการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าในวิทยาการของโลกตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด แนวคิดที่สนับสนุนให้เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เกิดจากแนวคิดที่สำคัญสองประการ หนึ่ง แนวคิดมนุษย์มนุษยนิยม ซึ่งได้รับมาจากหลังปรัชญาชาวกรีกโดยสอนให้มนุษย์มีความเชื่อมั่นในความสามารถของมนุษย์ สอง แนวคิดปรัชญาธรรมชาตินิยม สอนให้เชื่อว่าสิ่งต่างๆล้วนดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเรียกว่าเป็นยุคแห่งภูมิธรรม หรือยุคแห่งการรู้แจ้ง ผลจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก็คือ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เป็นสาเหตุผลักดันให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ทำให้ประเทศต่างๆในยุโรปพัฒนาความเจริญก้าวหน้าในด้านผลิต จนกลายเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมชั้นนำของโลก
สอง การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดยุคภูมิธรรม หรือยุคแห่งการรู้แจ้ง ทำให้ชาวตะวันตกเชื่อมั่นในเหตุผล ความสามารถ และภูมิปัญญาของตน เชื่อมั่นว่าโลกจะก้าวหน้าพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญในการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์นะคะ ได้แก่ หนึ่ง นิโคลัส โคเปอร์นิคัส เป็นชาวโปแลนด์ที่ได้เสนอทฤษฎีว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คนที่สองนะคะคือกาลิเลโอ กาลิเลอี เป็นชาวอิตาลีได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นค่ะ คนที่สามนะคะ เซอร์ฟรานซิส เบคอน เป็นชาวอังกฤษที่ได้วางรากฐานการศึกษางานด้านวิทยาศาสตร์ คนที่สี่นะคะ เรอเน เดกัส เป็นชาวฝรั่งเศส ได้เสนอหลักการใช้เหตุผล และการศึกษาค้นคว้าวิจัยในการแสวงหาความรู้ และการวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ว่าสามารถนำมาพิสูจน์และตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ คนสุดท้ายนะคะก็คือเซอร์ไอแซค นิวตัน เป็นชาวอังกฤษที่ได้ค้นพบกฎแรงดึงดูด และกฎแห่งความโน้มถ่วงค่ะ จัดทำโดยนะคะ นายเกษมพล ห่อสิริมานนท์ เลขที่หนึ่ง นางสาวณัฐยาวิริยานนท์ เลขที่ยี่สิบ นางสาวเบญจรัตน์ ศรีเสริมศิลป์ เลขที่ยี่สิบหก และนางสาวรำภาพันธ์ วิโรจน์บุญเกียรติ เลขที่สามสิบเอ็ด ค่ะ โดยห้องมห้าทับห้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ